ด สบายดีจ้าสบายดีเด้อ
มื้อนี้ออกมาคุ้มบ้านน้อยพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกท่าน
อันสิออกมาแดนสิออกมาตืดพี่น้อง
ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยมื้อนี้มาเยี่ยมยามทั้งคุ้มน้ำมงน้อยเนาะ คุ้มบ้านน้ำมงน้อย มาตืดบังจักบาท สาว แพงว่ะป้าเมานอนสลบสไลด์เบิดมือฮักกับพื้นพี่น้อง
อาจารย์ไปพี่น้องจะเป็น ขอบใจขอบใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อขอบคุณขอบใจ ทางหาสั่งหรือบริการ หากว่า ภายในการผิดพลาดทางเทคโนโลยี
เจ้าการเจ้างานทั้งนี้เด้อพี่น้อง
หรือว่าเครื่องยนต์ ก็เซ็นแวะใส่บริการได้จากห้างสร้างหรือบริการนอกนั้นยังมีดินทับ
เจ้าการเจ้างานผู้ใส่หมวกเนาะนะบ่าวคำ
แห่ไว้ใส่บริการพี่น้องเรา อาเชิญไปอาจารย์เชิญไป เฮ้ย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 
เคยเท่านี่ร้อยออกมาแต่พวก
เชิญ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 
เอาตีเมาแล้วพี่น้องได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
ย่าย่า มีนมใส่นมนะครับ
<laughs> บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ พอก็พิ้วพิ้วขาดแล้ว <laughs>
ผมมีนมใส่หัวนะครับ ผมมีหัวใส่เอ้ย เอ้ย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  ผมมีหัวใส่ทั้งหัวใส่ทั้งนมเด้อ เอ้ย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 
ตืดอย่างเดียวตืด
อย่าไปอย่าไป เจอเจอ
เอาจัดไปจัดไปพี่น้องจัดไป หัวมันก็มันจะ หาสั่งหรือบริการ มือนี้มีการจัดปาร์ตี้สำคัญกันขึ้น หัวมันของมันของเราบ่มีที่สุดที่สุด เอาจัดไปอาจารย์ เอา อย่างหนึ่งสองสามเฮ้ย
น้องแป้ง
จับไปเฮ้ยเชิบเชิบเชิบเฮ้ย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 
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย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 
<laughs>
เออ อันนี้ก็จะเกิด จาก ถ่ายทอดสด
มื้อนี้เจ้าการเจ้างานก็แม่นน้าบ่าวคำเกตเนาะ
โอเค หัวสาวของเราจากช่องสาวแพงแล้วก็ป้าเมา
น้าบ่าวคำ ละกาหน้าเกตเพิ่นจัดการจัดงานเป็นเจ้าการเจ้างานอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
ออกมา ถ่ายทอดสดในวันนี้ เพื่อตามความมั่น
คุ้มน้อยคุ้มบ้านน้อยนาโมงเด้อ
ของ งานปีใหม่ของเราเนาะ
แล้วก็มี ผู้นำหน้าพาทางกับพ่อบ้านปั้น
มือนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยผมโมแซ่เนาะพี่น้องเนาะ
ตืดตืด
อ่ะเมื่อนี้ขอขอบใจทางทีมงานยูซุปเปอร์น้องนาดาเนาะปัจจุบันนี้ถือว่าได้มาเอาทีมงานเฮา อาสบายดีปีใหม่พี่น้องเฮาเนาะอวยพรชัยให้บรรดาทานทุกพระส่วนเนาะเออทีมงานยูซุปเปอร์ทางน้องนาดาถือว่าได้มาไทยทอดสดๆเนาะเออถือว่าพวกเฮาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเฮาหาขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเออที่ได้ฝากเงินถือว่าในงานครั้งนี้ แม่นเห็บต้นสามัคคีนอกจากได้มือทอดแล้วเออเพื่อสั่งสลาหงธรรมเออที่พวกทีมงานซุปเปอร์เฮาเออได้มาประกอบส่วนเนาะเอาถือว่าอยู่ดีมีแห้งน้ำกันพี่น้องเฮาเนาะจวดจวด <laughs> อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเฮาเด้อชะ เอายาวพี่น้องยาว มวนน้ำกันมวนน้ำกัน เจ้า เอาขอบคุณใจทางน้องดาดาเนาะที่ได้มาอุปถัมภ์ เออทางด้านสลามธรรมตัวคือโรงเรียนของพวกเขาเนาะเมื่อนี้ถือว่าสละเวลามีค่าเนาะถือว่ามา เอ่อไทยทอดทั้งยูทูบเฮายูทูบเบอร์เฮาเนาะเจ้า เอาพรงามๆให้เพิ่นเบิ่งปีใหม่ลาว <laughs> บ่ได้ไปเที่ยวทางใน ย่านติดโควิดเพิ่นว่า <laughs> อยู่แต่ในเฮือน <laughs> เออเนาะโอ้ยเพิ่นบอก อันนี้ยังน้อยเดียวเนาะวัน ถือว่าเมื่อหลายแล้วเนาะเออถ้าเป็นมาตะกี้เนี่ยโอ้ยอันตรายมวน <laughs> เฮ้เฮ้ชะ <laughs> เอาโจอีบอยทางไหนโจอีบอยเฮา <laughs> เจ้าเอายาวพี่น้องยาวเนาะ เมื่อนี้หาโมงจึงว่ากันเนาะเฮ้เฮ้ ชะ เอามามาให้มาพลงคนไทยทอดสดเลยนี่มามา เอามามามาให้มันหลายคนมาเชิญเชิญเชิญ เออ เฮ้เฮ้เอา เอา ขอบคุณใจเด้อพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศก็ดีอยู่ทั่วประเทศก็ดีเนาะอันนี้แม่นปีใหม่เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถือว่ามีการลิ้นเนาะถือว่าฮดส่งซึ่งกันในกันเนาะอวยพรในแก่บรรดาทานทุกภาคส่วนนับกันเนาะ เออ เออ เนาะเอาเฉพาะ เงินต้นที่เราได้เมื่อนี้ถือว่ารวมแล้วมีอยู่ เออสองแสนสวิพันกีบเนาะเออเฉพาะเงินบาทนี่ก็แมนหกร้อยสามบาทสามบาทพี่น้องเฮา
งานต้นพี่น้องงานต้นหมู่บ้าน
เนาะอันนี้ก็ดีบุญดีใจถือว่าได้มอบเข้าเออให้ทางทางรวมเฮาอยู่ทางบ้านเนาะเพื่อเป็นทุนสร้างในสลาวทำต่อไปเนาะ
มามอบขวัดแล้วเนาะ
เอาทางอิเล็กโทรนเฮา มอบไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
งานต้นพี่น้องงานคูปีงานต้น
คุณยังบ่มา เนาะ เออ เอา พอบอยเฮายินไปเรื่อยๆเมื่อนี้ยังจะกวด
หลังจากที่ไปตืดเหี่ยมห้อยแล้วแล้วก็
กลับแล้วพี่น้องกลับแล
กลับเมื่อ้บ้านได้พี่น้องวันนี้
ว ตะเว้นตกแล้วคิดฮอดลูกฮอดเต้าละบาดนี้
ตะเวนแดงแล้วจากคุ้มน้ำมงน้อยเนาะ คุ้มบ้านเช้าเขาอะไรพี่น้อง คุ้มบ้านน้ำมงน้อย รีวิวทางเมื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลย
บ่ไงปานใดฝนตกเมื่อคืนนี่
ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เลยบ่ไง ก็เลยแบบอากาศก็ แบบทางทางเที่ยวเฮาก็สิ บ่มีควันเนาะพี่น้องก็สิชุ่มชื่นแน่ อุ้ยดอกติ้วงามมะลิข้างหน้า
ดอกติ้วอีหยังนี่ดอกติ้วหมุน
ดอกติ้วหม่น
ดอกติ้วแดง ติ้วกินบ่ได้
แม่น ชมบรรยากาศธรรมชาติตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็เรียบเรียบทางเมื่อเลยนะพี่น้องเนาะเมื่อบ้านน้ำมงใหญ่ จากคุ้มน้ำมงน้อยหาคุ้มน้ำมงใหญ่ ป้าเมา ป้าเมาไปตืดกับสาวแพงน้อยหนึ่งพี่น้องบ่หลาย
ควาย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  ควายสิเข้าข้อเขาลัก
ตืดหลายกับบ่มีเรี่ยวแรงพี่น้องเอ้ย สุขภาพห่างกายบ่อำนวยปานใดเนาะ
ว้ายชวนพ่อมึงมากับบ่มา
เอ้ ยเอ้ยหลานชายก่อน มาพ่อสาวหลังกับน้องกระพิว
ไอ้เมื่อเอาแม่บักคิ้วกับบ่เมื่อ
ออกมาหาสวนหมักผิกบ่
ผู้ชายไปกันว่าเด็กๆๆ ถามผัวไปกับซีแมนบ้านนางงงใหญ่แล้ว
หอดขัวแล้วพี่น้อง
ป่าย่างนี่เนาะเฮ็ดสิออกเลย
ป่าย่างเคี้ยวสะอุ่มขึ้นแล้วเพิ่นได้กินน้ำ ว่าแต่พ้นตกใส่ว่าแต่พ้นตกใส่มันเคี้ยวสะอุ่มกันแล้วนะ
ใบมันจักหล่นยามใด
ต้นไม้ต้นตอกก็ได้ บ่ไกลพี่น้องอ๋อตั้งแต่คุ้มน้ำมงน้อยฮะคุ้มน้ำมงใหญ่ใส่ ใส่เวลาขับรถช้าๆสองนาทีเท่านั้นนะ
ป้ามายายเมื่อกินข้าวน้ำเฮาวะ
วัดคุ้มแม่ใหญ่โทแม่ใหญ่ท่า
มากินข้าวเนาะ
แต่สิเว้าบ่หลายนะพี่น้องให้ชม ให้ชมภาพเอานะ
ลุงแดงยังบ่เมื่อบ่นี่
มาฮอดแล้ว ฮอดบ้านแล
เป็นไง
้ว
ไปดูหลานเลย
โอ้ยถึงบ้านแล้วค่ะ ฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วไปตื่นมา
สบายดีพี่น้อง ไปนั่นบ่ลุงแดง
เด็กผู้เอาน้องอยู่เฮือนก็ได้
โอ้ยหอมกลิ่นยังวะ หอมคือกลิ่นแกงหน่อไม้เหลือ
เจ๊น้อย เจ๊น้อยกับลูกสาว
ปลาไหล
<laughs>
พ่อแม่ยังได้เอาลูกกินนม
เอาลูกกินนม
ลูกกินนมแล้วบ่เอาขึ้น
เอ้าลีตากันนะเบิ่งอีกเออ
งงตอมเลยพอยังมวนบ่เศร้าอยู่
คำนั่นนะคำเติบเลย
เฮ้ย หอมกลิ่นผักคะอุ่นวุ่น
เอาหอมยังอันน่ะ ไปเขาไปเบิ่งไปเบิ่งกันเลยหอมยัง หอมยังเนาะเตะดังสุดทวนมาหอดเฮือนนี่
กำลังแกงหน่อ
ประดามเห็นยัง
แกงหน่อไม้ ที่มึงดูว่าแซ่บอยู่บ่
สบายดี
สบายดี
ป้าประดามแกงหน่อไม้
ปลาดำแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแล้วก็หนึ่งข้าว
ใช้เปิดเบิ่งด้วย
แกงหน่อไม้สดแล้วจะหนึ่งข้าว
ป้าพี่น้อง
เป็นจังไดพี่น้อง
เห็ดกับข้าวสุด เห็ดกับข้าวทาน้องทานุ่งอีกได้ประดำหนาหักที่สุดเลย
แม่นแล้ว
หมอข้าวหักกะข้างบ่ประดำ
แม่น
โอ้
แกงหน่อไม้ก่อน
ย แกงน้อยก่อน
ที่มึงดูหาปลาหมาแซ่บอยู่บ่
เป็นตาแซ่บเนาะ แกงหน่อไม้ไปตะกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเมาซิมเหียบหอยละแซ่บ สีมือปลาดำ ดำคือเขาเมาลาน เขาเมาลานให้กับอยู่กับน้องบูมเนาะเพราะว่า เพราะว่า สาว แพงกับ เคยเฒ่าแล้วกับป้าเมา เคยเฒ่าน่ะไปตืดเบิดมือพี่น้องเอ้ยไปตืดเบิดมือตืดอยู่มองหันตืดอยู่มองนี่อยู่ ฮอดย่ำม่วนเพิ่นว่า ข้าวแดงก็ยังไปตืด ข้าวแดงก็ไปตืดบ่ทันมา สุดท้ายก็สิขอปิดคลิปเพียงสำนี้นะพี่น้องเนาะสบายดีเจ๊น้อย
ดี
เจ๊น้อยก็เซ็กซี่ขนาดฮักก็ออกลูก <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสะแพงเนี่ยเด้อ สบายดี